LEVAREAN ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงตับ ส่งตรงจาก DOD Biotech โรงงานผลิตอาหารเสริมแบบ ODM แห่งเดียวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ พร้อมผู้เชี่ยวชาญดูแลการผลิตในทุกขั้นตอน เพราะตับคือด่านกรองสารพิษที่สำคัญที่สุดในร่างกาย เราจึงร่วมมือกับทีมนักวิจัย ทำการศึกษา ค้นคว้า และพัฒนา เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพตับโดยตรง ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่ง สารสกัด LEVAREAN ที่สุดของการผสมผสานสารสกัดจากธรรมชาติเข้าด้วยกัน โกจิเบอรี่ ซีตัส แดนดิเลียน ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในตับ เพื่อบำรุงสุขภาพตับโดยเฉพาะ การันตีสารสกัดด้วยรางวัลเหรียญทองจาก KIPA ประเทศเกาหลีถึง สาม ปี รวมถึงรางวัลสารสกัดดีเด่น และรางวัลสารสกัดที่ช่วยควบคุมขจัดสารพิษแอลกอฮอล์ได้ดีเยี่ยม สอง แม็กชิล สารสกัดจากสมอไทย มีส่วนช่วยฟื้นฟูการทำงานของตับ ป้องกันตับจากสารพิษ บำรุงตับจากการใช้ชีวิตประจำวัน สาม Broccoli Powder ลดภาวะความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยป้องกันการทำลายเซลล์ในระดับ ดี เอ็น เอ สี่ Artichoke Powder มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของตับ เพื่อช่วยระบบการย่อยอาหาร ป้องกันตับอักเสบ ตับแข็ง ดีซ่าน ถุงน้ำดีอักเสบ กระตุ้นการสร้างน้ำดีของตับ เพื่อช่วยย่อยไขมันและลดกรดในลำไส้ ในชีวิตประจำวัน เราทำร้ายตับโดยไม่รู้ตัว ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารเคมีที่เจือปนมากับอาหาร และยารักษาโรคต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนที่อยากมีสุขภาพดี ผลลัพธ์ที่ได้คือ LEVAREAN ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มีส่วนช่วยบำรุงตับ ขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ป้องกันตับเสื่อม อีกขั้นของนวัตกรรม ตัวช่วยเสริมสร้างดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย ผ่านการศึกษา ค้นคว้า และวิจัยจากทีมผู้เชี่ยวชาญ เพราะตับคืออวัยวะสำคัญที่ต้องหมั่นดูแล LEVAREAN